สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับแนวทาง 4 ฮานอยเนาะก็จะเป็นฮานอยเฉพาะกิจฮานอยพิเศษฮานอยปกติ แล้วก็ฮานอย VIP นะครับผมงวดประจำวันที่ 19 นะครับมีนาคม 2567 นะครับ เมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้ของเรา ฮานอยเฉพาะกิจนะครับผมให้ 5 กับ 9 นะครับผลที่ออก 892 กับ 76 นะครับ 5 ไม่มาเนาะ 92 ไม่มีนะครับให้ 90 91 93 นะครับพี่เขาหนีกันนะครับเขาหนีกันนะครับดูดิ 90 เนาะ 91 92 ไม่ให้นะให้ 93 นะครับก็ใครรูดที่ 9 นะครับเอา 9 ไปวิ่งรูดเข้าไปที่ 92 นะครับผม ก็อาจจะมีเสียงดังรบกวนผมต้องขอโทษด้วยนะครับพี่ๆเนาะ สำหรับในรอบพิเศษนะครับผมให้ 8 กับ 7 นะครับผลที่ออก 682 กับ 05 นะครับพี่ๆ82 ไม่มีนะครับผมใครเอา 8 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 82 นะครับเมื่อวานนี้ 2 เดินดีอยู่เนาะ นะครับก็มาสายรูดนะครับรอบนี้ ส่วนฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติผมให้ 3 กับ 4 นะครับผลที่ออก 7 2 3 1 3 นะครับ 4 ไม่มาใครเอา 3 ไปวิ่งไปรูดเนี่ยเด้งบนเด้งล่างนะครับเข้าไปที่ นี่ครับ1331 แล้วก็ 3223 นะครับ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกนะครับรอบนี้ถ้าเกิดใคร จับในตัวเจาะเนาะก็เด้งบนเด้งล่างนะครับ ส่วนฮานอย VIP นะครับให้ 8 กับ 2 ผลที่ออก 052 กับ 85 นะครับ2เดิน 4 รอบเลยนะครับเมื่อวานนี้เนาะ นะครับ2เดิน 4 รอบเลยนะครับเมื่อวานน่าเสียดายนะครับของเรานะครับ ใครเอา 8 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 85 นะครับ ใครเอา 2 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 52 นะครับเสียดายที่เจาะไม่โดนเนาะนะครับพี่ๆถ้าเป็นตัวเด่นนะครับตัวเด่นตัวรูดเนี่ยมาทั้ง 4 รอบเลยนะครับเนาะก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับท่านใดที่ติดตามเมื่อวานนี้นะครับผม ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับก็ขอฝากบ้านไว้เช่นเคยนะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับพี่ๆสมาชิกท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับ วันนี้เฉพาะกิจนะครับเฉพาะกิจเนี่ยผมให้ไปที่เลข 1 กับเลข 7 นะครับ สายรูดนะครับ ให้ไปที่เลข 7 76 72 79 นะครับ 12 16 19 นะครับ 3 ตัว 1 7 9 นะครับผม นี่เลยนะครับ นอยเฉพาะกิจนะครับ ส่วนนอยพิเศษนะครับผม นอยพิเศษเนี้ยผมให้ไปที่เลข 0 กับเลข 7 นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 0 นะครับผม 03 04 05 นะครับ 73 74 75 นะครับ 3 ตัว 705 นะครับผม นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ท่านใดชื่นชอบเนาะแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ส่วนอีกหน้านะครับผมก็จะเป็นฮานอยปกติ ฮานอยปกติผมให้ไปที่ เลข 8 <coughs> แล้วก็เลข 7 นะครับ ขอโทษด้วยนะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 8 นะครับผม มือผมโดนเหงื่ออีกแล้วนะครับผม ตอนนี้ร้อนมากเลยนะครับพี่ๆ 84 85 86 นะครับ 74 75 76 3 ตัวนะครับ 785 นะครับผม นี่ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนอีกหน้านะครับผมจะเป็นฮานอย VIP นะครับ ฮานอย VIP นี้ผมได้เลข 1 กับเลข 7 เหมือนกับในรอบพิเศษเลยนะครับพี่ๆ สายรูดให้ไปที่เลข 7 เนาะ 72 75 78 นะครับ 12 15 18 3 ตัว 178 นะครับผม นะครับผมแนวทางก็ จะประมาณนี้นะครับสำหรับฮานอย 4 ฮานอยเนาะฮานอยปกติ แล้วก็ฮานอย VIP นะครับท่านใดชื่นชอบในรอบไหนก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านก็แล้วกันนะครับขอบคุณกับการกดไลค์กดแชร์นะครับก็อย่าลืมนะครับท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ